เจริญสุขเจริญธรรม ธรรมสวัสดีสวัสดียามเช้าของวันที่สิบสอง เดือนมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด อ่าวันนี้ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ สัมภาระต่างๆยกขึ้นบ่าแล้วก็จะได้เดินต่อไป วันนี้อยู่ในตัวอำเภอเมืองน่านอยู่ อ่าเดี๋ยวจะตอนนี้อยู่ภูเพียง จะไปบิณฑบาตในหมู่บ้านกอดแก้ว จากนั้นก็จะเดินทางไป ในพื้นที่ของอำเภอเมืองเนาะ โดยมีนัดหมายกับหลวงพ่อ หลวงพ่อบุญมา วันนี้หลวงพ่อบุญมีหลวงพ่อบุญมีแล้วก็ ศรัทธาญาติโยมปนะปน้อยสมเพชรนะศรัทธาบานเหตุ ก็จะแวะไปตามที่ศรัทธาเพิ่น นิมนต์อยากจะพบเจอ จากนั้นก็คงจะพักอยู่แถวในเมืองหนึ่งคืนสำหรับ สำหรับ คืนนี้เนาะนก นกหลายชนิดนะอยู่ในป่าแห่งนี้ ถ้ามีป่าก็มีสัตว์ป่ามีนก มีนกมีธรรมชาติที่ อันนี้นกเลี้ยงม่อมเคยได้ยินเสียง นกเยอะเลยนกกาเหว่า หยุดเสียงไปละนี่นกเยอะ มีสวนยางตำอำเภอนี้มี มีนกหลายตัวเลย ยินอยู่ มีสวนยางพารา สวนยางนี่รู้สึกว่าในอำเภอนี้มีเยอะ มีเยอะมาก ฉะนั้นสวนยางก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ บรรยากาศใน อากาศและก็ สิ่งแวดล้อม มันร่มรื่นเนาะ กระรอกกระแตนกหนู ธรรมชาติคือสิ่งที่ ควรจะ อนุรักษ์รักษาให้สมบูรณ์ไว้ แต่ก็อย่างบอกอย่างที่ว่าเนาะคนมนุษย์ อยู่ที่ไหนก็มักจะทำลายธรรมชาติที่นั่น ธรรมชาติต่างๆถูกทำลาย ไปเพราะน้ำมือของมนุษย์ก็หนักต่อหนัก มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้ จะได้เดินธุดงค์ออกไป เก็บบันทึกความทรงจำไว้สักหน่อย ธรรมชาติใบไม้สวย ใบไม้ออกสีสีน้ำตาล สีสีส้มนะเนี่ย ใบไม้สีส้ม นี่เป็นองค์การบริหารส่วนตำบล นาปัง <coughs> มี สนามนะมีสนามฟุตบอลมี ที่เล่นกีฬา ก็ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขตเจ้าเด่น เทวบุตรเทวดาเทวอารักษ์ตลอดถึงผู้นำ ท้องที่ท้องถิ่นทุกคนทุกท่าน ดูแลสถานที่แห่งนี้ประชาชุมชนป่าสาธารณะ ให้สัพพยะสะดวกสบายแก่ อาคันตุกะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ได้มาพัก เอาบุญมาฝากทุกคนเด้อ ทุกตนทุกตัว <coughs> นี่คือสวนยางพาราแล้วก็มีมะขาม มะขามฝักใหญ่มะขามส้ม มะขามฝักใหญ่ แล้วก็มีสวนยางพารา สวนยางพาราเยอะมาก ตลอดเส้นทางที่เข้าภูเพียง หันสวนยาง อ่าเป็นหม่อนเป็นหม่อนเนาะ สวนยางพาราก็ถือว่ายังให้ความชุ่มชื้น แก่ดิน กับธรรมชาติ แต่ ต้นไม้หรือว่า พืชเศรษฐกิจชนิดอื่น บ่ค่อยเกื้อกูลต่อระบบดินเนาะ ดินน้ำป่าสวนองุ่นมีสวนองุ่น ไม่ได้ไปดูนะ สวนองุ่น ยางพารา พืชเศรษฐกิจของอำเภอภูเพียง สงบเงียบบรรยากาศสงบเงียบสบาย เช้าเช้าอากาศเย็นสบาย อบต.นาปัง อบต.นาปัง องค์การบริหารส่วนตำบลนาปัง ทำไมเดินไปเดินกลับ ถ่ายรูป <laughs> วิธีการถ่ายรูปให้ตัวเองเพราะว่ามาคนเดียว ก็ไปบันทึกเอา ไปก๊อปปี้เอาใน เฟซบุ๊ก ที สวนยางพารา สวนยางพารา มีสวนยางสวนยางพื้นที่สีเขียวเยอะมาก ส่วนใหญ่เป็นสวนยาง สวนยางพารา ข้างหน้านั้นก็ใช่ ซอยห้า ซอยห้าซอยห้า ไปแอวในหมู่บ้านนะบ้านของโยมแม่สีแพร ที่ฟังรายการ ฟังรายการวิทยุ ของคลื่นสีขาวมาเมื่อนาน จากสถานีวิทยุสีคำเรดิโอ สีคำเรดิโอ เจริญพรโยมแม่อมรวรรณเล้ากูล โยมแม่สบายดีเนาะ ไม่ได้คุยกันนานแล้ว อ่าอันนี้ก็ลงลิงลงลิง นี่ก็เป็นต้นยางเนาะ หมู่บ้านนี้ร่มรื่น เพราะมีสวนรอบบ้าน อ่าอันนี้ก็ถือว่าสูงชัน เวลาเดินลงเขายังอีกจะปวดน่อง ปวดน่องปวดหน้าแข้ง วันนี้อากาศก็น่าจะร้อนอีกวันหนึ่งดูแล้วบรรยากาศ จะเห็นพระอาทิตย์อีกสักหน่อย จ้า สวัสดีครับลูก ลูกตั้งป่าจ้ามาครับ <laughs> นอนป่าจ้าวันเฮาแต่คืน อ่าได้เห็นพระอาทิตย์นิดหนึ่งก็ยังดี นะก็ยามเช้าที่ ในหมู่บ้านบ้านกอด บ้านกอดแก้ว ป้ายเขียนป้ายไว้ดีมาก ทำป้าย ทำป้ายนี้น่าจะเป็นความร่วมมือของ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตำรวจด้วย นายเกียรติผัดอิน พระอาทิตย์ยามเช้าในหมู่บ้าน ลูกการลำปางมาแต่คือนอนประจ้าบ้านเฮานี่ครับ ในหมู่บ้านเป็น ปลูกต้นกล้วยต้นกล้วยใหญ่มาก เศรษฐกิจในชุมชนถือว่าโอเค เนาะ บ้านช่องห้องหอเป็น สะอาดสะอาดมีพืชผักสวนครัว ทุกหลังทุกบ้าน ปลูกผักปลูกไม้ดอก มีป้ายบอกชื่อชัดเจน เลขที่บ้าน หาง่ายบ่สับสนบ่งง หมู่บ้านเปิ้น มี มีทุกอย่างเนาะมีทุกอย่าง จะไข่ก็มี จะไข่ก็มีแล้วก็ผักละผักชะอม ผักพญายอสวัสดีลูกสวัสดีครับ เอาอันนี้ เอา โอ้กะหล่ำ กะหล่ำหัวอย่างใหญ่ ปลูกผักปลูกไม้ไว้ บ้านไร่บ้านนา เป็นหมู่บ้านใหญ่บ้านหนึ่งเนาะ ที่ ต้นไม้ดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยๆก็มี อ่านี่คือมุมที่อยากได้ อ่าบันทึกภาพไว้หน่อย สาธุ เอาละญาติโยมได้เดินทางมา ถึง หมู่บ้านแล้วเนาะก็จะไล่ปิดไล่สดก่อน เดี๋ยวเป็นวัดทุกเจ้าจะได้ กำกล้องโทรศัพท์เนี่ย นะอ่า บ๊ายบาย อยู่ดีมีสุขเออมีน้องหมาหนึ่งตัว